สวัสดีนะจ๊ะทุกคนมาพบกับหนิงแล้วจ้าในสะใภ้ตุรกี madam ตุรกีอ่า madam ขี้กากดักโกนนะจ๊ะเออมาจ้ะทุกคนจ๋าวันนี้หนูก็จะมาพูดเรื่อง อะไรไปฟังกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าพี่ๆทุกคน อ่า มาจ้ามีหนูจะเอาคอมเมนต์อ่าของพี่คนนี้แกมาเนาะเออ แกถามหนูมาว่า แกพูดมาว่าไอ้เรื่องนี้หนูเคยพูดไปแล้วเนาะอ่า เขาให้เขาจะให้เราเปลี่ยนศาสนามุสลิมตามเขาอ่าทุกคน ทุกคนคิดว่าไง อันนี้หนูอยากจะบอกพี่ๆทุกคนเลยนะว่า เราเป็นคนพุทธเนาะเราเป็นอ่าเราเป็นศาสนาพุทธอ่า ศาสนาไหนก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีเนาะอ่า แต่ว่าถ้าพี่จะเปลี่ยนศาสนา อันหนูอยากให้พี่คิดดูก่อนนะว่า การเปลี่ยนศาสนาก็ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายหรือแย่อะไรขนาดนั้นเนาะแต่พี่เข้าใจศาสนาเขาหรือยัง เนาะ อ่ะพี่เข้าใจศาสนาเขาหรือยัง ถ้าพี่ยังไม่เข้าใจศาสนาเขาหนูก็อยากให้พี่อ่ะไปถามผู้ชายเนาะว่า ถ้าฉันเปลี่ยนศาสนาคุณน่ะ อ่ะคุณจะให้ฉันทำแบบไหน คุมผมไหมละหมาดไหม ฉันต้องทำอะไรบ้าง หรือถ้าฉันเปลี่ยนศาสนาคุณแล้ว คุณจะให้ฉันปล่อยผมได้ไหม หรือว่าใส่เสื้อผ้าปกติไม่ต้องละหมาด มีอยู่สองแบบสองกรณีเนาะ อ่าว่ามือนี้คือมาเป็นลักการแท้วะ <laughs> นะคะ ให้ไปย้อนถามผู้ชายดู ว่าผู้ชายจะให้เราทำในแบบไหน อ่า แบบที่ว่าไม่คุมผมก็คือ มันจะมี กฎอีกเหมือนกันก็คือว่าใส่เสื้อผ้าก็ต้องปิดตูด ห้ามใส่เสื้อแขนกุดนะจ๊ะบางคนนะ บางคน ห้ามใส่เสื้อแขนกุด ใส่เสื้อก็ต้องปิดตูด อ่า แต่ไม่คุมผมก็ได้นะคะ แต่ต้องปิดตูดห้ามไม่เห็นตูดนะจ๊ะ อืม กับแบบคุมผมที่คุมผมใส่เสื้อเยนนี่เนาะทุกคนก็มีหลายแบบเนาะอ่า แล้วก็ละหมาดด้วยอ่าพี่ละหมาดได้ไหมถ้าพี่พร้อมใจก็ทำไปเลยนะคะ อ่า ไม่ต้องถามหนู เพราะว่าหนูอ่ะ อ่าบอกพี่ไปพี่ก็ พี่ก็ไม่สามารถที่จะทำอย่างที่หนูบอกได้ อ่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าพี่อยากจะแต่งงานกับเขาหรือจะคบเขาพี่ก็ต้องทำตามที่ผู้ชายบอกใช่ไหมล่ะ อ่า ถ้าผู้ชายบอกยังไงพี่ก็ต้องทำตามแบบนั้น แต่หนูก็อยากให้พี่คิดดีๆว่า พี่เข้าใจถึงศาสนาเขามากน้อยสักแค่ไหนเนาะนอกจากว่า ให้เราเรียนก่อน ให้เราเรียนก่อนเรียนรู้ศาสนาเขาไปก่อน แล้วเราค่อยมายอมรับยอมยอมรับเปลี่ยนทีหลัง อย่างเงี้ย ก็ได้เนาะเนาะพี่เนาะอ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะ ขึ้นอยู่กับตัวพี่ ก็ลองคุยกับผู้ชายไปก่อน เพราะบางบ้านน่ะ เขาก็ยังไม่ยอมรับต่างชาติเนาะอืม บางบ้านเขาก็ยอมรับอ่าต่อไป คำถามต่อไปพี่คนนี้เคยถามมาว่า ผู้ชายเติร์ก อ่าเขามีทัศนคติยังไงเขามีนิสัยใจคอเป็นยังไงนะจ๊ะ นิสัยใจคอสำหรับหนูแล้วอันนี้ส่วนตัวหนูนะอ่าผู้ชายตุรกีจะเป็นคนขี้โมโหง่ายขี้เหวี่ยงขี้วีนขี้หึงอ่ามีครบทุกรสชาติเนาะ เขามีครบทุกรสชาติทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดทั้งแสบตูดแสบดากมีหมดนะคะพี่จ๋าอ่าแล้วแต่ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นทุกมุมอยู่แล้วล่ะเออเราจะเห็นทุกมุมของเขาอยู่แล้วล่ะถ้าเราคบกับผู้ชายตุรกีเพราะเขาถูก spoil มาตั้งแต่เด็กเนาะเขาถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กบางคนก็อาจจะไม่ถูกตามใจ อ่า นะคะทุกคนจ๋า ต่อไปในเรื่องทัศนคติเนาะทัศนคติสำหรับหนูแล้วหนูก็คิดว่าเขาก็เหมือนกำลังพัฒนานะ สำหรับหนูนะเหมือนเขากำลังพัฒนาว่า อ่าพยายามรับสิ่งอะไรใหม่ๆพยายามเปิดใจกับสิ่งอะไรใหม่ๆอ่าบางคนก็อาจจะไม่รับเลยบางคนก็รับเหมือนพัฒนาอยู่อะไรประมาณเนี้ย พัฒนากับสิ่งที่ อ่ารอบตัวหรือรอบโลกเราอะไรประมาณเนี้ยเขาก็พัฒนาขึ้นเยอะนะหนูคิดว่านะอ่า อ่าเพราะบางคนก็พูดว่าเขาอะเหมือนแบบ ปิดมั่งอะไรมั่งอะไรแบบนี้เนาะเออเออ แบบไม่ยอมรับอะไรประมาณเนี้ยก็พยายามคุยพยายามเข้าใจอธิบายกันให้เข้าใจเนาะทุกคนเนาะอ่ามันทุกอย่างการพูดอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่ถ้าพี่รักเขาพี่ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นด้วยเนาะแล้วก็ให้เขายอมรับในตัวเราด้วยแต่เราก็อย่าสูญเสีย อ่าความเป็นตัวของตัวเราเองด้วยนะพี่นะไม่ใช่รักเขาจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นนะเออ นะคะ มาพูดอีกอย่างนึงผู้ชายตุรกีเขาก็มาพร้อมกับความหล่อความปากหวานเนาะมันเขามาครบไงเออเขามาครบเนาะทุกคนเนาะเออเลยทำให้ผู้หญิงไทยเราหลงอ่าหลงไปในคารมคมคายของเขาเขาพูดอะไรมาเราก็ต้องฟังคือบางครั้งบางทีเรายังไม่รู้นิสัยสันดานที่แท้จริงของเขาเลยเราก็หลงไปหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ยคือกูอยากได้แล้วอะไรประมาณนี้นะกูไม่สนหรอกว่าเขาจะเป็นยังไงกูจะเอาเขาอะไรแบบเนี้ยเออ ผู้หญิงเราก็จะกลายเป็นแบบนั้นไปเลยเลยประมาณนี้เนาะพี่ๆเนาะให้เราระมัดระวังเอาแต่ระมัดระวังในที่นี้ของหนูคือไม่ใช่ระมัดระวังตัวเองจน จนกูไม่ได้ผัวเออ ว่ากูมาฟัง madam Ning แล้วกูไม่อยากได้ผัวตุรกีอย่างประมาณนี้มันบ่แม่นเด้จ้ะ มันบ่แม่นจังซั่นเด้หนูให้ระมัดระวังตัวหมายถึงว่าเราอย่าถลำลึกมากเกินไป เรารักเขาได้แต่เราก็เผื่อใจไว้เจ็บด้วยเพราะว่า ผู้ชายตุรกีปากหวานพี่ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมอ่า คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองแต่นี่เขามาพร้อมกับทั้งคารมทั้งรูปหล่อใช่ไหมล่ะ อ่า ผู้หญิงไทยเราไม่ตุ๋ยให้มันรู้ไปสิใช่ไหมพี่ เออ หนูเชื่อเลยว่าผู้หญิงไทยเราอะหลงแน่นอน ไม่มีใครที่จะไม่หลงผู้ตุรกีเนาะอ่า ใช่ไหมเออ อย่ามาเถียงหนูนะ อืม หลงเยอะหนูนะ นอกจากคนที่ เจอผู้ชายที่ทำให้เจ็บหรือผู้ชายที่ทำให้ อ่า หมายถึงว่าขอดูกี่ดูนม ดูนั่นดูนี่ อ่า ถึงจะแบบว่า โอ้ ประมาณนี้นะเออบ่เอาดอกอย่างประมาณนี้นะเออ แต่ก็ยังเลือกที่จะคุยกับผู้ชายตุรกีอยู่ก็มี อ่า เพราะว่าในอะไรในแอปอะในแอปที่พวกพี่เล่นกันอยู่อะหนูคิดว่านะอ่า เกือบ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 เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผู้ชายตุรกีเยอะมากใช่ไหมอ่า เปิดไปทางไหนเปิดอันไหนก็มีแต่ผู้ชายตุรกีหนูคาดว่านะเออเพราะฉะนั้นแล้วหนูแนะนำให้พี่ๆนะเล่น ไอ จี กันดีกว่า เล่น ไอ จี กันจะดีจะดีมากกว่าเนาะแอปดีกว่าแอปพวกนั้นเนาะหนูค่ะหนูหนูแนะนำให้พวกพี่เล่น ไอ จี กันดีกว่าเนาะอ่า คุณภาพอาจจะสูงกว่าอะไรแบบเนี้ยนะพี่เนาะอ่า แล้วเราก็จะได้เห็นอะไรมากกว่าอะไรประมาณนี้นะพี่ อ่า หนูแนะนำให้พี่พี่เล่น ไอ จี กันนะเออ อ่า ต่อไป ต่อไปอะไรอีกอ่ะ อืม อ่า ชาวเคิร์ดกับชาวตุรกี อันเนี้ยหนูเคยติดติดคำถามกับค่ะอ่ากับข้อนี้อยู่เนาะ แต่ว่าหนูขออนุญาตไม่พูดเนาะอ่าขออนุญาตไม่พูด เพราะว่าบางทีหนูพูดไปอาจจะไม่ถูกจริตใครหลายๆคนเนาะ เพราะว่าบางคนก็เป็นสะใภ้เคิร์ดก็มี แต่โดยรวมๆแล้ว คนเคิร์ดเขาก็เป็นคนตุรกีเนาะ แต่เขาอาจจะมีเชื้อ มีเชื้อสายมาจากเคิร์ดหรือ อ่าทางนู้นอะไรประมาณเนี้ย เขาก็อาจจะมีความรุนแรงบ้าง อ่า เพราะว่าเคิร์ดเนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องความรุนแรงอยู่แล้วเนาะ แต่บางคนดีก็มีนะคะ พี่ อ่า เหมือนคนตุรกีอะตุรกีดีก็มีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ถ้าคบได้ก็คบเลยไม่เป็นไร เพราะที่เนี่ย สะใภ้เคิร์ดเยอะแยะมากมายนะทุกคนจ๋า เคิร์ดเยอะแยะมากมายนะ เออเขาก็เป็นคนตุรกีเหมือนกันเนาะพี่เนาะ อ่า หนูติดคำถามพี่คนนี้ หนูคิดมานานแล้วล่ะว่าหนูจะพูดดีไหม เพราะว่า อ่า เคิร์ดกับตุรกีเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะสำหรับหนูพอๆกับศาสนาเลยเนาะ อ่า หนูก็เลยไม่อยากจะพูดไป เพราะว่าถ้าเราพูดอะไรผิดหรือไม่ดีไปมันจะกลายเป็นดราม่าไปเนาะ อ่าเนาะพี่เนาะ เพราะหนูขออนุญาตพูดแต่เรื่องผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย อ่า เรื่องอะไรที่มีสาระหน่อยหนูก็ขอไม่พูด เออ เพราะว่าหนูอยากได้แบบไร้สาระมากกว่าเนาะ เรื่องผู้ชายเรื่องอะไรแบบเนี้ย อ่า เมื่อมีสาระก็ก็เม้นถามกันได้ค่ะ ก็จะตอบให้เนาะ อ่า อันไหนตอบได้หนูก็ตอบเนาะพี่ๆเนาะ อ่า เพราะว่า หนูอยู่มาหกปีหนูก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรกับคนตุรกีมากมายหนูก็เอาอ่าส่วนโดยรวมกับครอบครัวหนูมาพูดเนาะแบบนี้เนาะอ่าว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงแบบเนี้ยอ่านิสัยใจคอที่หนูเท่าที่หนูคบหาดูใจหรือคบคบกับคนตุรกีมาอะไรเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้เนาะพี่เนาะอ่าผู้หญิงไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะเออ ผู้หญิงก็จะขี้เหวี่ยงขี้วีนคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงเหมือนกันอะไรแบบนี้ก็มีนะคะพี่จ๋าขี้หึงสุดๆเหมือนกันเนาะผู้หญิงตุรกีก็ อ่าบางคนก็ละลานสาวไทยก็มีเนาะอ่าผู้หญิงตุรกีพอรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไปคุยกับผู้หญิงไทยอะไรแบบนี้ก็จะละลานก็มีก็จะแบบตำหนิติเตียนก็มีทั้งๆที่ไม่รู้จักกันติเตียนเขาก็มีเพราะว่า แอนตี้ไงเออแอนตี้คนต่างชาติไงเออ นะจ๊ะบางคนเขาไม่ได้ชอบเราเลยก็มีเนาะพี่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วพี่ไม่ต้องไปซีเรียสนะเออคบไปเลยคบไปเลยถ้าเกิดพี่พอใจหรือมีความสุขในการคุยกันหรืออะไรแบบเนี้ยคุยไปเลยนะพี่ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ เออมันก็แบบนี้แหละ โลกออนไลน์แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างอ่ะเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยเนาะพี่เนาะอ่ามันก็ทำให้เรามีความสุขไปด้วยมีทั้งความสุขความทุกข์ความอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่าต่อไปก็จะมีพี่คนนึงแกเคยพูดกับหนูมาว่าถ้าอันนี้หนูขออนุญาตนะคะพี่แกพูดกับหนูมาว่าผู้ชายนะจะส่งชุดมุสลิมไปให้แกใส่ที่เมืองไทย อันนี้หนูขออนุญาตพี่แกพูดเนาะเออ พี่พี่อ่าในกรณีแบบเนี้ยเออหนูคิดว่าก็จะเกินไปเนาะ เออพี่นะวันนั้นเนี่ยที่หนูคุยกับแกหนูก็ไม่กล้าพูดกับแกตรงๆ อ่าในกรณีแบบเนี้ยหนูก็ว่ามันเกินไปถ้าเกิดถึงขนาดจะส่งชุดไปให้ที่เมืองไทยให้ไปลองใส่ที่เมืองไทยอ่ามันก็มากจนเกินไปอะไรแบบเนี้ยเออ เนาะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็จะมีคำถามประมาณว่าทำไมคนตุรกีเวลาโทรศัพท์แล้วเราไม่รับแล้วแบบหงุดหงิดอะไรแบบนี้เนาะอ่าคืออย่างนี้นะพี่ๆคนตุรกีอ่ะ เขาทำงานอ่ะเขาไม่ได้ทำงานเหมือนบ้านเราเว้ย คนตุรกีเขาจะทำงานแบบว่า ถ้ามีโทรศัพท์สมมุตินะหนูขายของอยู่เนี่ย ถ้ามีโทรศัพท์เข้าเงี้ยกูเลือกที่จะรับโทรศัพท์ก่อน ขายของช่างมัน เขาไม่ได้สนใจลูกค้านะ เออแล้วแต่คือกูคุยโทรศัพท์อยู่ เออ เพราะเขาจะไม่ให้เขาจะแบบอีเหลือเฉยแฉะกับการทำงานมากเนาะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับการทำงานสักเท่าไหร่ อ่าคนตุรกีเนาะแต่ต่างจากเมืองไทยต่างจากเมืองไทยก็คือว่า ถ้าเราขายของอยู่เนี่ยเราจะปล่อยวางโทรศัพท์หรืออะไรเลยเราจะเลือกเอาลูกค้าก่อน อ่าพอเวลาทีนี้ผู้ชายตุรกีโทรมา แล้วเราไม่รับโทรศัพท์อ่ะเขาก็จะงุนเขาก็จะเหวี่ยงใส่เราเขาก็ไม่คือเขาจะไม่เข้าใจในวัฒนธรรมของเราว่าเราต้องเอาลูกค้าก่อนหรืออะไรก่อนแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็ต้องอธิบายให้เขาฟัง เพราะว่า ประเทศตุรกีอ่ะเขา เลือกที่จะเอาโทรศัพท์ก่อนเนาะเออมีอะไรก็คือคุยโทรศัพท์ก่อนลูกค้าช่างมันปล่อยให้รอ เหมือนอย่างหนูเวลาไป market หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเขาก็เลือกที่จะปล่อยหนู ปล่อยให้หนูรอ หนูจะซื้อของจ่ายตังค์หรืออะไรก็แล้วแต่เขาเลือกที่จะปล่อยให้หนูรอ เขาต้องคุยโทรศัพท์ก่อน อ่า เพราะฉะนั้นพี่ก็พยายามอธิบายหรือคุยกันให้เข้าใจก่อนว่าประเทศไทยเขาเป็นแบบนี้นะเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ไม่รู้ว่าคนตุรกีเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไงแบบเนี้ยตุรกีก็ไม่รู้ว่าคนไทยเขาเป็นแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามอธิบายให้เขาฟังเนาะว่าประเทศฉันมันเป็นแบบนี้นะฉันต้องเลือกลูกค้าก่อนหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ในต่างจากประเทศตุรกีที่เขาแบบเลือกรับโทรศัพท์ก่อนคนอื่นช่างแม่มัน อ่า เพราะฉะนั้นแล้วพี่อธิบายสู่กันฟังจะได้ไม่ทะเลาะกันจะได้ไม่เลิกกันจะได้ไม่ผิดใจกันหรือจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันแค่เรื่องโทรศัพท์เรื่องโทรไปไม่รับ งองแงงงองแงงเรื่องโทรศัพท์เนาะเพราะว่าจะได้เข้าใจเออเพราะว่ามีคนถามหนูอยู่เหมือนกันเรื่องแบบนี้ว่าไม่รับโทรศัพท์แล้วก็งองแงงงองแงงเออ คือมันเป็นแบบนี้เนาะพี่เนาะคนไทยเนาะสาวไทยเนาะอ่าให้รับรู้ไว้เลยว่าเขาทำงานอีเละอีหละอ่ะเออเขาทำงานแบบชิวๆสบายๆรับโทรศัพท์ก่อนเขาเอาโทรศัพท์ก่อนเรื่องงานปล่อยมันช่างมันนะจ๊ะ เออเรื่องเงินช่างมันปล่อยมันเขาจะไม่สนใจนะอ่า วันนี้ได้ความรู้จากหนูบ้างไหมคะพี่ๆจ๋าอ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะสาวไทยจ๋าอย่าท้ออย่าถอย กับผู้ชายตุรกีอ่าอย่าท้อถอยในเรื่องที่แบบว่าหนูมาพูดให้ฟังคือให้พี่ได้เป็นเกราะป้องกันเฉยๆว่าอย่าไปรักเขาจนเต็มร้อยให้เผื่อใจตัวเองไว้ด้วย อ่าเพราะว่าต่อให้คุยกันนานๆต่อให้คุยกันเป็นปีสามปีสี่ปีห้าปีเขาบอกรักกูทุกวันแต่สุดท้ายเขาทิ้งเราไปโดยไม่มีเยื่อใยก็มีเนาะมีมีเยอะด้วย ไม่ใช่ว่าเห็นเขาพี่เขาโทรหาหนูทุกวันเลยนะ พี่ เขาโทรหาหนูทุกสองชั่วโมงสามชั่วโมงเลยนะเขาโทรคุยกับครอบครัวหนูนะอะอย่างงู้นอย่างเงี้ยอย่าค่ะ อย่าดีใจไปเออ เพราะอีกสองนาทีสามนาทีเขาเลิกกับคุณไปก็มี โดยที่ไม่มีเยื่อใยโดยที่ไม่มีความรู้สึกว่าแล้วที่ผ่านมาล่ะ ก็มี ต่างจากคนไทยที่รักแล้วก็คือรักเลย เวลาที่เราสูญเสียไปเราจะเสียใจมากใช่ไหมแต่ต่างจากคนตุรกี อืม นะคะอ้าววันนี้ก็แค่นี้นะคะพี่จ๋าอ่าพอให้หนูได้แบบว่า อ่ามีอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังมาบอกให้ทุกคนฟังให้ทุกคนได้เตรียมตัวเตรียมใจหรืออะไรแบบนี้เนาะเออวันนี้หนูก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่มาสนับสนุนหนูนะคะพี่พี่จ๋าอ่าฝากดูคลิปให้จบด้วยนะคะพี่จ๋ายังไงก็หนูขอขอบคุณพี่ๆทุกคนพรุ่งนี้เรามาคุยภาษาตุรกีกันค่ะ อ่าพรุ่งนี้เรามาพูดภาษาตุรกีกัน อ่า เวลาสองทุ่มนะจ๊ะพี่ๆสองทุ่มที่เมืองไทยเนาะอืมพรุ่งนี้เรามาคุยภาษาตุรกีสอนภาษาตุรกีกันดีกว่าค่ะ อ่า เรามาไลฟ์สดกันดีกว่าเนาะพูดไลฟ์สดกันเอา มันจะได้ตอบโต้กันง่ายขึ้นว่าเออต้องคำนี้พูดแบบไหนอะไรยังไงแบบนี้เนาะอ่า ถามกันแบบนั้นเลยดีกว่านะคะ พี่ๆจ๋าอ่า วันนี้หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า görüş görüşmek üzere บ๊ายบายนะคะ Güle güle.